เอ้ยน้ำ
ไหนอะน้ำพ่อ
น้ำเป็น
นี่ สวัสดีค่ะพี่น้องปองปาย สู่ผู้สุขคนนะจ้าเมื่อนี้ก็มาพามากินข้าวจ้ะพี่น้อง
น้ำ คนตัวทำก่อน ก่อนจะสวัสดีคนคนสองครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจันทร์สุขสายโจโจ้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามา
มากินเมี่ยงปลาจ้ะพี่น้อง
เมี่ยงปลาเผานะครับผมเมนูค่ำคืนนี้เนาะครับ เมนูเย็น ก็คือ น้ำจิ้มรสเด็ด
แม่น
มีผักเยอะแยะมากมายกินขนมจีนนะครับร้านเก่าเจ้าประจำนะครับ
น้ำจิ้มถั่ว
ร้านนี้ถือว่า อร่อยเนาะใช้ได้นะครับผมแซ่บนะครับ มาพี่น้อง เดี๋ยวเรามา ลงมือกันเลยครับผม
จ้ามากินน้ำกันจ้า
มาลงมือกันเลยเดี๋ยวจะขออนุญาตแกะก่อนลอกก่อนนะครับ ลอกเอาเนื้อปลา
โอ้โห
เด็ดแน่นอนวันนี้
เลิศเลิศจ้ะพี่น้องเลิศเลิศเลิศเหมือนเลิศค่ะพี่น้อง
แกะแกะ ขออนุญาตแกะไอ้ หนังมันออกก่อนเนาะ แซ่บๆเลยครับผมมากินน้ำกัน
สิซอยเด้อ แกนมกินเด้อค่ะ
อ่า
ซอยกันเด้อจ้า
เด็ด
ของเสียบ
อุ้ย เนื้อปลา หวานหวานเลยเนาะ
กินเมียงแต่พี่น้อง
เนื้อปลาหวานหวานเลย
กินผิดเวลาป่ะเนี่ย <laughs>
ติดเวลาหรอก
โอ้ใบ
คือบ่มีทัน
เป็นตะหอค่ะ
คือบ่มี ใครเข้ามาเบิ่งเลย
บ่มีปกเป็นหยัง
ยังไม่มีใครเข้ามาดู
กะสิฮอคือเก่า อืม
ไป ลงมือกันเลยนะครับผมมามามาพี่น้อง
จวดจวดพี่น้อง
แซ่บๆนำกัน เมนูเมี่ยงปลาเผาเนาะเป็น กับข้าวแบบ เบาๆเนาะ
ไม่ว่า บาส
อืม ครับตาสวด อุ้ย อาอายไปหมดเลยสุดยอดเลย ใส่ขนมจีนด้วย จีนด้วยครับทุกท่าน
เบื่อเอา
ผัก ไป ก็ น้ำจิ้มเนาะ จิ้มซีฟู้ด ที่มีถั่วตัดหน่อยครับผมจานสุกชอบแบบ
แซ่บ
มีถั่ว
อืม
มาครับผมมากินเมี่ยงปลาเผาด้วยกัน
แซ่บ
เมนูกับข้าวมื้อเย็นเนาะ
มาจ้ะ
ก็แซ่บเหมือนเดิม ข้าวเหนียวเนาะ ขออนุญาตใช้มือนะครับผม
มาหอมเมียงน้ำกันจ้ะพี่น้อง สุดจวดสุดจวดทำสาสุดจวด ทำตาสุดจวดนะคะนะคะนะคะ เนื้อปลาขาวจนพุ
ปลากำลังสวยเนาะ
อืม
ห่อครับ จิ้มก่อน
อืม
พี่น้อง ใส่ขนมจีน ขอปุ้นน้ำ แล้วก็เนื้อปลา ใส่ไป อ่ะปุ๊บ สวัสดีครับทั้งสองท่าน
สวัสดีค่ะ
อาจารย์สุภาพมากินข้าวเร็วกว่าบ่มาไหนเนาะอาจารย์เพิ่นจะได้
ก็เจ้าพันเลิกงาน
ตอนนี้เลิกงานบ่ครับ
กำลังนั่งรถนั่งละ
รถกระติดได้พี่น้อง
แม่
วันนี้รถติดคักแล้วมาไหน รถติดมากเลยวันนี้
มากินน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง ตรวจ อืม
แซ่บ จานสุกต้องมีข้าวเหนียวด้วย เนื้อปลา เป็นคำใหญ่ๆนะ น้ำตาสวด
คำใหญ่ตาสวย ตาสวยๆ ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้า
ใช้มือเลยมันทำ
แซ่บ กินเมียงต้องใส่
ถึงอร่อยเนาะ
พี่น้อง
มาได้ครับโอ้มากินน้ำกัน แต่อยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้เนาะ เต็มๆน้ำกัน กินอะไรก็จะได้พักผ่อน พรุ่งนี้ลุยงานนะครับผมชีวิตคนขายแรงงาน งานแรงเงินพี่น้อง ต้องสู้กันไป
ฟ้าเออ
นะครับผม
มาเด้อจ้ามากินน้ำกันจ้า แซ่บๆ
อืม
ปลามันเอ็นนะ
ปลามันอยู่ แซ่บขนาด
ปลามันมาก
เนื้อปลา หวานดี ตับ ตับ
โอ้ย <laughs> เป็นแต่ยาน
ตับ ตับปลาครับ
อืม กินอาหารก่อนสุดส่วนมากเลย มันย่อยง่าย
มันบ่แน่นท้องบ่จุกท้อง
แรง กินแป๊บเดียวเท่านั้นแหละพี่น้อง ถ้าต้องเปล่านอน
ผัก ผักสวยๆเลย ปลาใส่เลย
เงื่อนไดฝักหลับ
เนื้อปลาใส่ก่อน เนื้อปลา
ใส่ผักด้วย
ขนมจีน
ใส่ขนมจีนหรือข้าวปุ้นเด้อพี่น้องข้าวปุ้นปุ้
ใส่หลายๆได้ครับผม
น จวดจวดพี่น้อง
อืม
คำแย่ๆตาสวดๆอายเฮ็ดหยัง อ๋อ ครับ
อืม
เรามีสิจอยจ้าพี่น้อง
สุดยอด
กินข้าวแซ่บกินข้าวนัวปานนี้ เอาทางมันเถอะ ทำมาหากินเอา
อื
ใส่แรงงาน
ม
ใส่แรงงาน
สุดยอดเลย ข้าวเหนียวพร้อม นมเข้าไป ตัด กระดูกมันก่อน อ่ะน้องก่อน ให้ให้แล้ว
เอาไปหวีผมเหรอ <laughs> มาเด้อจ้ามากินข้าวน้ำกันจ้าสวัสดีค่ะคุณพี่เต้ย
อืม
<laughs> ต้องมารับชมเราฟัง มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า
รับชมรับฟัง
อืม ย่างกุดกล้วยมากิน อืม ปลา อืม อืม
ขนมจีน
มงกุฎ
ทานเข้าไป พี่น้อง เมนูเมี่ยงปลาเผา เดี๋ยวซื้อมาเผาเองเนาะ
อืม
มันแบบ
เดี๋ยวสิห้อยกิน
เดี๋ยว มาไว้วันหยุดก่อนเนาะ มาซื้อมาเผาเอง
กินข้าวเมียตาสดๆแต่พี่น้อง
ซื้อมาเผาจากสองโตนะ
บ่ อืม มาสิจ้ามาสิจ้า เหมือนกัน เหมือนกันจ้ะพี่เต้ย เขาญาติกัน อืม อืม
อืม
อืม
สุดยอดเลย ซื้อเขาเป็นชุดทำไมอร่อยเนาะ ตอนเราเผาเอง เราเผาเองมันเยอะหรือเปล่ามันถึงไม่ค่อยอร่อย
นะ
พอเราซื้อเขาอร่อยมากเลย มันได้น้อยหรือเปล่าถึงได้
จานสุกกินบ่ทันเหรอจ้ะพี่น้อง
โอ้แต่เนาะ
<laughs> อืม ใส่มันลงไป กินง่ายๆ <laughs> แม่นจ้ะ บ่ ลองเจ้านี้ไหมล่ะเหมือนกันแหละน่าจะเป็นญาติกัน
อืม
อืม
สุดยอด กำลังดีเลย เนื้อ เนื้อหวานเลย เนื้อปลา
อ๋อพรุ่งนี้แกหยุด เพื่อนบอกพอจิประท่านจานสุก
อ่าฮะ
<laughs>
ไม่
อืม
เนื้อปลาลงไป ขนมจีน ขนมจีน ทีเด็ดเลย เนาะ
มาม่า
อืม
แซ่บ บ่ได้ตรวจรวดเด้ <laughs> คำใหญ่เสือ
แบก
เนาะ
ท้องมันก่อน อะไร อืม
ที่จริงที่จริงแบบเป็นคนกินน้อยๆคำน้อยๆนี่หรือ
แม่นบ่
ตัว
ปูมันมันดิ
เกรงใจเนาะ
กินเลย ไม่ต้องเกรงใจ นานๆนะ
กินก็ต้องรูดเบาๆเนาะ กันเสี้ยนต้องกินรูดเบาๆ
ไม่ได้เอาทิชชู่ออกมาเนาะ อ๋อ อืม
เข้ม ขอหางเด้อ
เอาละ
นี่มัน ฮะ แย่งหางกันเลยได้อพี่น้อง
ของจีน
เออแมน <laughs> อืม
ปึ๊บ
อืม มามา มากินน้ำกัน มากินน้ำกันเลยแวนเด้อ แซ่บแซ่บ เว้ยพวกพ่อกันดูแล้วเนาะพูดถึง พี่คิดฮอดคือกันเด้อ ให้ หาโอกาสก่อน โอกาสดีๆอาจจะได้เจอกันเนาะ อืม
แซ่บหลาย ขนมจีน
บ้านพี่น้อง
ผักกระเบิดแล้ว
พัก แม่งก่อยเป็นหนอนบ่หรือเป็นหยังวะ พักจนเกลี้ยงพัดโต กินผักกับหวานช่วยๆ
อืม อืม
ปีใหม่ก็มา
เดี๋ยวจะได้
น่าจะหลังปีใหม่เนาะ
เดี๋ยวจะได้ลาพี่ลาน้องแล้วได้ปะเนี่ย
แม่นจ้ะ ปีไล่ ปีล่าต้องกัน อ่ะ
<laughs> โอเคเนาะ มาสมแก่เวลาแล้วเดี๋ยวจันสุขกับแม่แพรวาชาแนลก็ จะขอลำลาเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะพรุ่งนี้เนาะ โอเคครับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทางนี้บ่ทันลาเด้เออลาทางฝุ่นก่อน ธุรกิจธุรกิจ <laughs> ไอ้เดี๋ยวอิ่มแล้วบ่ ถ้าโอกาสตอนนี้แหละพี่น้อง มันจิจวดหัวมัน หาจังหวะผู้ชายไปอิ่ม
มาครับ
ไอ้อิ่มมันบ่ อีหลีเนี่ย เจ็ดจวน แต่ที่จริงอ่ะ มันต้องเป็นผู้ชายเนาะต้องแทะหัว ก็เกรงใจอยู่พี่น้อง ข้อยก็เกรงใจเลยพี่น้อง มันเป็นผู้ชายต้องแทะหัวเฮาเป็นแม่หญิงเฮาต้อง กินคำน้อยๆหัวก็บ่ต้องกล้าแกะเนาะ ไปเฮ็ดจั่งใดได้เฮาก็เสียดายของ ก็ต้องกิน ถือโอกาสมากเลยจ้ะพี่น้อง อืม เว้าก็เว้าได้คีบมันสิบ่เหลือพี่น้อง เลิศ เลิศค่ะ อ่าพี่น้อง ก้างก็บ่เหลือ
สร้างบ่เหลือกินเสือบ่อิ่ม
แต่ยังไม่ไหวข่อยเด้ ข่อยเสียขออนุญาตมันเสียของ
สอกินเปียก เปียกกินหลำ
ขออนุญาตมันเสียของอ้าย ที่จริงมันต้องเป็นหน้าที่ผู้ชาย อันนี้คือ เสียดายของ เนื้อมันจะสำคัญ อืม อืม แผนกจอตาก็มีเลยจ้ะพี่น้อง
มาแล้ว
ตอนน้อยๆก็แบบว่า โดนสั่งสอนอยู่จ้ะพี่น้อง พ่อกับแม่เพิ่นก็เตือนว่าเป็นแม่ยามยิ่งยากินหัวยาแคะหัว เนาะ
ใช่เลย
บ่แม่น เว้าผู้เดียว บ่มีก็สิไล่จ้า เฮ็ดจั่งใดได้
จ้ามากินน้ำกันจ้า
แมว แมวก็ถ่ากระดูกก็สิบ่ยั่งเด้อพี่น้อง
เลิศเลิศพี่น้องเลิศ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 กันพี่น้อง
อืม อันนี้มันเป็น กินมันสิบ่ปวดหัวไม่กินก็สิบ่เป็นเด้อพี่น้องนี่เคล็ดลับการกินตัวกินหัวมันจ้ะพี่น้องบอกผัวเลย บอกเลยว่า หัวมันเนี่ยมองหัวหรือมองพุงมันเนี่ยมันมันมันเพื่อว่าวิตามินอย่างเขาเรียกอะไรวะ ไขมันตับปลาเออเขาต้องกินตัวผัวเรื่องตันได้ว่าไขมันตับปลาจะอย่ากินเลยอย่างที่ เขาก็จัดการเลยนั่นแหละคือเคล็ดลับพี่น้อง ดูตาเลย
โอ้ไหว เป็นตะคอค่ะ ใครเข้ามาเบิ่งครับ
เก็บกดตอนเป็นสาว
ยังไม่มีใครเข้ามาดู
ตอนนี้ขายออกแล้ว สบายสบายจะพี่น้อง
ไป ลงมือกันเลยนะครับผืม
อ ม ข่อยกินคุ้มค่าอีหลีได้พี่น้องกินปลาน่ะว่าก็ว่าเริ่มคันมากินก็ข่อยนะอีหลี
ข้าวแบบ
หัวปลาก็จะเป็นบ่ยั่งจ้ะพี่น้อง อืม เบิ่งก็ได้ว่าค่าวงนี่คือ ผู้ใดได้ที่หนึ่งคือข่อยนี่ล่ะ ผู้ใดได้เก็บประตูก็คือข่อยนี่ล่ะ ผู้ใดล้างจานก็คือข่อยนี่ล่ะพี่น้อง เพราะหยัง กิน ราซาก็มู แผนกเล่ม สายยาแผนกเล่มแล้วก็แผนกซอกินเกลี้ยงเด้อพี่น้อง อืมพี่น้อง อันนี้คือหัวมันเนาะ เกลี้ยงอีหลี ร้านนี้ต้องภูมิใจว่าข่อยกินน้ำจิ้มกับเบิด อืม นี่แต่พี่น้อง มื้อนี้แม่แพรวาก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้แม่แพรวานี่เด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ